อันนี้ให้ดูว่านี่คือสินค้าในแอปพลิเคชัน moomall ของเรา อ่ะยังไม่พอนะคะยังไม่พอเดี๋ยวครูภัคจะให้ดูอีกนะคะมันเยอะแยะมากมายจริงๆ เดี๋ยวจะบอกว่ามีเฉพาะแค่สินค้าแบรนด์ดังๆหรือเปล่านะวันนี้นะคะ moomall เปิดกว้างนะเปิดกว้างให้กับผู้ประกอบการร้านค้าทุกคนเลยนะคะที่อยากจะเอาสินค้ามาฝาก moomall ขายนะสามารถได้หมดเลยนะคะเนี่ยอยากให้ลองนึกถึงนะคนละครึ่งถ้าใครอยากให้ดูนึกถึงคนละครึ่งวันนี้ moomall ก็เหมือนกันนะเปิดโอกาสให้ร้านค้าร้านอาหารข้างทางร้านขายผักขายปลาขายหมูขายอะไรเนี้ยก็สามารถเอามาเป็นพาร์ทเนอร์ขึ้นมาวางขายบนแอปพลิเคชัน moomall ได้นะคะแต่ความต่างปกติถ้าเราเคยใช้คนละครึ่งเนาะเราจะต้องมองดูป้ายร้านไหนบ้างที่เข้าร่วมกับคนละครึ่งแต่ moomall ของเราไม่ต้องนะคะวันนี้ถ้าคุณตัดสินใจเห็นโอกาสกับ moomall วันนี้คุณแค่มีมือถือเพียงเครื่องเดียวคุณเดินไปตรงไหนนะคะสัญญาณ GPS ของ moomall ก็จะบอกเลยว่าตอนนี้ร้านไหนบ้างที่อยู่ใกล้กับ moomall ใกล้กับ moomall ห่างจาก moomall กี่กิโลเมตรร้านส้มตำร้านไหนห่างร้านทำผมร้านทำเล็บร้านล้างรถอยู่ตรงไหนห่างจากเรากี่กิโลเมตรเราสามารถขับรถไปได้โทรไปหาได้เลยแล้วเราก็ไปใช้บริการจ่ายเงินเท่าเดิมเพิ่มเติมเรามีรายได้จากการกินการใช้ปกติตามธรรมชาติเลยไม่พอเวลาเราวันนี้เราอยู่รังสิตพรุ่งนี้เราไปเชียงใหม่เราก็สามารถดูได้เลยว่าตรงไหนเชียงใหม่ของร้านเชียงใหม่อยู่ตรงไหนมีร้านไหนที่เข้าร่วมกับ moomall บ้างแค่นี้นะคะสุดยอดมากๆเลยนะเราก็จะมีรายได้เห็นไหมคะสินค้าในแอปพลิเคชัน moomall มีมากมายจริงๆแต่ถ้าสำหรับใครนะคะที่บอกว่าทำไมครูภัคในบ้านพี่ไม่เห็นมีเลยไม่ค่อยมีเลยแนะนำถ้าไม่มีก็ไปเชิญเขาเข้ามาค่ะเชิญเข้าร่วมกับเป็นพาร์ทเนอร์กับแอปพลิเคชัน moomall เชิญเข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะพอเชิญเขาเข้ามานะคะก็ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเราก็สามารถไปกินไปใช้ร้านพี่เขาแล้วเราได้เงินคืนพี่เขาก็ทำให้เขาโอกาสมีคนเห็นร้านค้าเขาเยอะขึ้นเขาก็จะขายของได้เยอะขึ้นก็ win-win ทั้งสองฝ่ายโอเคไหมคะ